เจ๊จะเอาเดินชมสวนนะคะ ตอนนี้สตรอเบอรี่เราออกลูกแล้วนะ ต้นนี้มี2ลูก แต่ลูกยังเล็กอยู่มันไม่ใช่หน้ามัน ต้นสตรอเบอรี่เรามีอยู่ หลายกระถางอยู่นะคะเนี่ย เดินชมสวนวันนี้ เดินชมสวนจะไปดูลำไย ใกล้เริ่มจะแก่แล้ว ใกล้เริ่มจะเก็บเกี่ยวแล้ว เดือน ประมาณเดือนกันยาน่ะ ถึงจะได้ ตัด สวนลำไย เดินชมสวนลำไยกันค่ะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยดก บางต้นก็มีลูก บางต้นก็ ไม่มี บางต้นก็เยอะ บางต้นลูกก็เยอะ เดินชมสวนกันค่ะ เดินชมสวน ชมสวน ไม่ค่อยดก เราปล่อยตามธรรมชาติเลย เราไม่ได้ พ่นสารอะไร ก็เลยไม่ค่อยดก ที่ว่าเขาพ่นสารอะ มันจะดก มะนาวเรา ก็มีลูกนะคะเนี่ย นี่ปลูกไว้นี่เห็นไหมมี1 2 3 4 5ลูก ต้นมันยังเล็กอยู่ กำลังจะเริ่มแก่ นี่ต้นมะกรูด ต้นกล้วยเราก็ได้กินแล้วนะไอ้เนี่ยนะ ก็กล้วย เครือกล้วย นี่มีกี่หวีเนี่ย ต้นนี้มีกี่หวีเนี่ย อ๋อต้นนี้มี2หวี เอ้ย2เครือ 2เครือ ต้นนี้มีเครือหนึ่ง ปลูกไว้พอกิน โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ